อากาศเย็นสดชื่นกับวิวแม่น้ำโขงยามเช้าทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสุข วันนี้เรามากับรถ MU-X Isuzu สองจุดสอง ดี ที ไอ Max Force แวะเติมพลังกับอาหารเช้าสไตล์ท้องถิ่น สำหรับอาหารที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ ก็จะมีโจ๊กหมูใส่ไข่ ไข่กระทะ และที่สำคัญที่เด็ดเลย จะเป็นขนมปังยัดไส้ค่ะ มาลุยกันเลย
Wow.
อิ่มท้องแล้วไปกันต่อ Isuzu MU-X ที่มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่ช่วยให้ทุกเส้นทางเป็นเรื่องง่าย ไปกันเลย ไปเติมพลังกันต่อกับร้านกาแฟร้านลับ ร้าน Blackwood Coffee ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้ทดลองขับ MU-X ตัวนี้ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยความนิ่มนวลและความเบาสบายของพวงมาลัยไฟฟ้า และที่สำคัญนะคะ ช่วงล่างเกาะถนนดีมาก ด้วยพลังเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ที ไอ Max Force นะคะทำให้การเร่งแซงไหลลื่นไม่ต้องลุ้นเลย ภายในห้องโดยสารนี้สบายมาก
Wow.
เบาะหนังแบบ Coolmax และยังมีพื้นที่กว้างจนรู้สึกว่าขับทางไกลก็เอาอยู่ เทคโนโลยีใน Isuzu MU-X ใช้งานง่ายมาก ระบบจอสัมผัสเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทันที แถมยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เวลาต้องจอดในพื้นที่แคบๆ แทบไม่ต้องกังวลเลย รถคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้รถที่ปลอดภัย และพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง แนะนำให้มาทดลองขับดู แล้วคุณจะหลงรักเหมือนเซลล์น้องก๊อฟ